เรียนคณะทอดผ้าป่านักปั่นสะพานบุญที่เคารพนะครับ ท่านนายอำเภอท่าแซะ นะครับ ท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร นายก ธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร ท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะครับอำเภอท่าแซะ แล้วก็ท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคุลิงด้วย นายกของเจริญนะครับท่านนายกของเจริญด้วย ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
นิมนต์ท่านไปนั่งตรงนี้นะท่านไป
ชุมพรประตูภาคใต้นะครับไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อรังนก เป็นคำขวัญหรือเป็น ที่แสดงอัตลักษณ์ของจังหวัดชุมพรของเรานะครับกับผมนายทศพลเผือกดมครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ขอกล่าวต้อนรับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติยินดีอย่างยิ่งครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรม ในวันนี้นะครับ ในนามของจังหวัดชุมพรกราบนมัสการครับพระคุณเจ้าครับ <laughs> ท่านเพิ่งมานะครับ ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาผ่านเส้นทางมายังจังหวัดชุมพรของเรา ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าจังหวัดชุมพรเราเป็นจังหวัดทางผ่านนะครับ แต่เราไม่ใช่ทางผ่านธรรมดานะครับ เรามี อย่างที่คำขวัญที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ เรามีอัตลักษณ์หลายอย่างที่สะท้อนถึงความเป็น ของดีเด่นในภาคใต้แห่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมทราบว่านักปั่นสะพานบุญเนี่ยมีประวัติความเป็นมาในการรวมกิจกรรมกันมายาวนานเป็นสิบปีแล้ว กิจกรรมที่ท่านร่วมทำเนี่ยมัน มันมันดูยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้ว สิบห้า ปีที่ท่านร่วมร่วมกัน แล้วก็ยาวสืบสานยาวนานมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็เห็นบอกว่ายังจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเรื่องของการทำบุญทำกุศลด้วย ได้สุขภาพได้มิตรภาพ แล้วก็ได้เผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวให้กับชุมพรด้วยนะครับ เพราะท่านผ่านชุมพรแล้วก็เดี๋ยวจะท่านจะไประนองนะครับ ก็ขอให้ ซึ่งทราบว่า วัตถุประสงค์ของท่านเนี่ยจะมีการระดมปัจจัย ไปทำให้กับวัด ตะโปธาราม ที่จังหวัดระนอง นะครับ ก็ขอให้ บุญกุศลที่ทุกท่านได้ตั้งใจ กระทำร่วมกันนะครับ ได้ส่งผลให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับท่าน มีความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามันเกิดขึ้นกับท่านและคนใกล้ชิด แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอให้ท่านปลอดภัยในการเดินทางในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ ผมในฐานะตัวแทนของท่านผู้ว่าการจังหวัดและชาวจังหวัดชุมพรขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง และท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งทราบว่าวันนี้อาหารอร่อยไม่อร่อยก็ต้องโทษประธาน สภาวัฒนธรรมประธานสภาท่องเที่ยวของผม แล้วก็ นายกสมาคม อร่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้เช้า ท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะนายกอบตคูลิงเราก็เตรียมข้าวต้มไว้ให้ด้วยเห็นบอกจะมาร่วมมามาร่วมทานกับท่านด้วยนะครับ ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขยิ่งเยอะๆนะครับแล้วก็ปลอดภัยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมเป็นนักปั่นนะ ไม่ใช่นักพูด <laughs> ครับก็คือ ที่เราเดินทางมาเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ห้านะครับ
อืม
วันแรกเราพักที่สมุทรสงครามวันที่สองพักชะอำ วันที่สามพักกุยบุรี วันที่สี่พักที่ ทับสแก และวันนี้มาพักที่ท่าแซะ ซึ่งต้องกราบขอบพระคุณ ท่านพระคุณเจ้าที่ให้ความอนุเคราะห์ให้พวกเรามามาพักที่นี่นะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ที่ ร่วมดำเนินงานในครั้งนี้ซึ่ง มันมันมันเป็นความเกินความคาดหวังของพวกนักปั่นเล็กๆอย่างพวกเรานะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ผมกล่าวได้ไม่หมดเพราะผมไม่รู้ตำแหน่งนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่าน
ครับ ครับครับ
นะครับ ครับผม ก็ผมก็ขออนุญาตเรียนแค่นี้นะครับ